ถ่ายไหม
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ไม่ได้ถ่ายตอนนี้ก็ถึงสนามฝึกซ้อมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันจับภาพไม่ทันพี่น้อง
เปิดกระจกก็ได้เปิดกระจกตรงนี้ก็ได้
เออเปิดกระจก
สักนิดหนึ่ง
เออเผื่อว่า
ตอนนี้ก็ถึงสนามฝึกซ้อมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับพี่น้อง นี่ฮะเป็นสนามฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับ
ของสโมสรของจังหวัดบุรีรัมย์
ของสโมสรคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโอเคเราไปต่อกันเลย
พวกไปวัดป่าเขาน้อยไหม ไปไหม
ก็แล้วแต่เลย
ไป
นี่แหละ กลัวจระเข้แต่ไม่กลัวปลาวาฬ
เนี่ยวัดป่า
เห็นว่าจะแวะวัดป่าเขาน้อยเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับของบุรีรัมย์เข้ามาบุรีรัมย์จังหวัดเดียวนะครับพี่น้องมีแหล่งท่องเที่ยวคุ้มค่าเลยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะของบุรีรัมย์
ส่วนจะเป็นยังไงตอนนี้เป็นวัดเขาน้อยเราจะไปดูติดตามดูกันต่อไปเลยครับก่อนที่จะไปห้วยจระเข้มากเราแวะ เที่ยว อีกจุดหนึ่งก่อน
เที่ยวภายในจังหวัดก็เยอะแยะไม่มีที่จะเที่ยวไม่มี วันเดียวไม่หมดหรอก
ไกด์นำเที่ยว <laughs> บอกว่าจังหวัดบุรีรัมย์มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ วันเดียวเนี่ยเที่ยวไม่หมดนะครับถ้าพี่น้องท่านไหนมี พอมีเวลานะครับตั้งทริปมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์สักวันหนึ่งนะครับ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวัง รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเข้ามาแค่เขากระโดงจุดเดียวเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วครับ
ค่ะ คือไม่ต้องเสียเงินแบบมาแบบงบประหยัด
จุดคุ้มเลย ครับผมไม่ต้องเสียเงินด้วยนะครับเราเสียแค่ ค่าเดินทางมาเท่านั้น
ค่าเดินทางนิดหน่อย ถึงแล้ว
นี่ไงถึงแล้วมองไม่เห็น
อ่า
มองไม่เห็น
เรียน
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันเรียน ข้อมูลแต่นะผมบรรยายเอง ลงตรงนี้เดี๋ยววนไปจอดตรงนู้น
ตอนนี้ก็ถึงวัดป่าเขาน้อยแล้วใช่ไหม
ขึ้นมีขึ้น มีทางขึ้นอยู่
โอเค
ไปไหว้พระก่อนอ้าว
ไปไหว้พระ
ถึงจุดแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงบ้างครับทำไมผมถึงให้พี่น้อง
อ่า ค่ะ เป็นที่สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุรีรัมย์อีกแห่งหนึ่ง
ฮะ วัดป่าเขาน้อย นะครับพี่น้อง ฮะ
อ่าโอ้ย
ตอนนี้ก็ ให้ดูภาพไปก่อนนะครับนี่คือภาพประกอบ ภาพป้ายที่ติดเอาไว้นะครับเป็นวัดป่าเขาน้อย นะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวโอ้สวยงามมากพี่น้องมันอาจจะย้อนแสงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้เรามาจากจุดตรงนี้ครับพี่น้องมาจากจุดตรงนี้นะครับแล้วก็วนมาตรงนี้มาตรงนี้ก็จอดให้เราลงตรงนี้นะครับแล้วเราก็จะเดินไปเที่ยวตรงนี้ โอ้ยสวยงามมากเลยพี่น้องนี่แหละครับ เป็นจุดที่ผมบอกพี่น้องเอาไว้ว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดเดียวเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง นะครับ ตอนนี้
รู้สึกว่างเปล่ามันก็ไม่รู้ดิ
มันเป็น น่าจะสะท้อนแสงนะครับเพราะว่า ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ รอบๆอุดมไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรพี่น้อง อุดมไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร สวยงามจริงๆสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆสวยงามมากๆนะครับ การท่องเที่ยวในวันนี้ต้องขอบคุณตะทะนะครับตะทะ เป็นคนนำเที่ยวนะครับ ซึ่งผมไม่รู้เลยว่า เขาจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับแต่รู้แต่ว่าตรงนี้สวยงามมากครับพี่น้อง สวยงามมาก สวยงามมากสวยงามมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่าเพราะว่ามันย้อนแสงตอนนี้ เพลินมันอยู่ในจุดที่ย้อนแสงนะครับ เป็นจุดย้อนแสง บอกให้มาดูทางนี้นะครับ
เสียงเขาข้างด้วย
ตรงนี้เป็น พระบรมธาตุเจดีย์ ศรีสุวัจนคุณา
คุณานุสรณ์
นุสรณ์นะครับมองเห็นไหมครับพอดีมันย้อนแสงผมขออนุญาตขึ้นไปนิดหนึ่งได้ไหม ให้ไปดูใกล้ๆนิดหนึ่งจะได้ไม่ย้อนแสง นะครับผมให้ดูใกล้ๆ ขออนุญาตนะครับ เพื่อให้จับภาพได้เห็นใกล้ๆนะครับ ทีนี้ก็ ต้องขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะครับ สวยงามมากๆเลยพี่น้องถ้าท่านไหนไม่ได้มานี่ผมคิดว่า จะต้องเสียใจแน่ๆนะครับเพราะว่าผม อยู่บุรีรัมย์แต่ผมไม่เคยเข้ามาเลยที่นี่พอผมเข้ามาเนี่ยผมถึงได้รู้โอ้โหสวยงามมากๆเลยพี่น้อง สวยงามมากๆสวยงามมากๆสุดยอดเลยพี่น้อง สวยงามมากสวยงามมาก ส่วนจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในนะฮะ เป็นที่สงบเงียบมาก
พี่ก้องอย่าสุด
เป็นที่สงบเงียบมาก
มันจะไปดูนี่นะพี่ก้องอย่าสุด
ข้างในก็เป็นที่สักการะไปปิดประตู
เราเดิน
พี่ก้องดู
ชมรอบรอบก่อนไหม
รอบๆก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยค่ะ
เดินชม เดินรอบก่อนไหม
ไปคนเดียวไหมหรือว่า
เดี๋ยวไปคนเดียวก็ได้เดี๋ยวผมพาชมรอบๆก่อนนะครับ ว่าสวยงามขนาดไหน ตรงนี้เป็นทางเดินรอบ ตรงนี้ก็เรียกว่าอะไรเป็น เป็นวัดนะครับเป็นปราสาท เจดีย์ พอดีว่ามันย้อนแสงเดี๋ยวผมจะหาจุด เดี๋ยวผมจะลองหาจุดที่ว่าจะถ่ายให้พี่น้องได้ดูสวยๆ พอดีผมมาในช่วง บ่ายๆแล้วนะครับ มันเป็นจุดย้อนแสงเดี๋ยวผมจะหามุมที่ว่ามันไม่ย้อนแสง เพื่อถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ เข้ามาทุกด้านนะครับพี่น้องจะเห็นว่า มีต้นไม้ล้อมรอบ สวยงามมากพี่น้องมีแต่ต้นไม้มีแต่ธรรมชาติสวยงามมากเลย ซึ่งเป็นจุดวัดป่าเขาน้อยเนี่ย วัดป่าเขาน้อยเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากเขากระโดงนะครับถ้าเรามาเที่ยวก็ ออกจากเขากระโดงมาก็เลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็ถึงแล้วนะครับ นี่ฮะพี่น้องสวยงามมาก นี่ผมให้ชมบรรยากาศด้านรอบๆปราสาทก่อนแล้วกันผมขออนุญาตเรียกคำว่าปราสาทเนาะเพราะใหญ่โตมากนะครับ สวยงามจริงๆสวยงามจริงๆสวยงามมาก นะฮะ ผมรู้แล้วผมจะหาจุด ถ่ายให้เห็นชัดๆสักครั้งหนึ่งนะครับ สวยงามมากพี่น้องเห็นไหมครับรอบๆก็จะอุดมไปด้วย ธรรมชาตินะครับ อุดมไปด้วยธรรมชาติ นะครับสวยงามจริงๆนี่ผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูข้างบนนะ ผมถ่ายให้ดูเฉพาะด้านข้าง นะครับ เพื่อที่ว่าจะหาจุด ถ่ายมุมสูงให้พี่น้องได้ดูนะครับ พอดีว่าจุดด้านหน้าเนี่ยมันย้อนแสงนะครับมันย้อนแสง ผมก็เลยจะหามุม มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับนี่ผมก็เดินออกมาข้างนอก นะฮะ นี่ผมจะหามุมมาถ่ายให้พี่น้องได้ดู ว่าสวยงามขนาดไหน สวยจริงๆพี่น้องเห็นไหมครับ อันนี้ เป็น ด้านหลังนะครับภาพที่เห็นนี่คือด้านหลัง ผมต้องมาถ่ายด้านหลังเพราะว่าจะได้ไม่ย้อนแสง นะครับ พอดีมีรถมานะครับ พอดีมีรถมา ก็เดี๋ยวผมพาชมต่อไปเลยนะครับ เปิดไปอีกรอบหนึ่ง นะครับ เป็นสวยงามมากเงียบสงบเลยพี่น้องเป็นจุดที่เงียบสงบ นะครับเป็นจุดที่เงียบสงบมาก ใครที่ อยู่ทำงานอยู่ในออฟฟิศทั้งหลายผมคิดว่าควรจะหาโอกาสได้มา พักผ่อนหย่อนใจจากแหล่งท่องเที่ยวลักษณะแบบนี้บ้างนะครับ เพราะว่าจะทำให้จิตใจเรา สงบขึ้นนะครับ สงบขึ้นแล้วก็ ผ่อนคลายนะฮะ สงบแล้วก็ผ่อนคลายนะครับพี่น้องนี่ผมพาพี่น้องเดินดูรอบๆนะครับ ผมพาพี่น้องเดินดูรอบๆสวยงามจริงๆเลยพี่น้องสุดยอดเลย นะครับ ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าที่บุรีรัมย์นั้นมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามขนาดนี้มาก่อน นะครับ ผมเคยได้ยินแต่ว่าพนมรุ้งกับ เขากระโดงนะครับ แต่พอผมไม่เห็นวันนี้ผมถึงได้รู้ว่าโอ้ยมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะแยะเลย นะฮะ ที่ผมยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ สวยงามมากพี่น้อง สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปดูด้านในไปสักการะเนาะ <coughs> ด้านข้างก็จะมีสนามนะครับมีสนามหญ้าที่สวยงามมาก จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากสะอาดสะอ้าน ทุกย่างก้าวมีแต่ความสะอาดสะอ้านไปหมดเลยพี่น้องนะครับ สะอาดไปหมดเลยสะอาดสะอ้านไปหมดเลยนะครับวนมาก็เจอสมาชิกที่มาเที่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผม